บางครั้งความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตไม่ได้มาจากการสูญเสีย แต่เกิดจากการที่เราต้องทนอยู่ภายใต้สายตาที่มองเราต่ำกว่า คำพูดบางคำจากใครบางคนที่ดูถูกเรา ไม่ว่าจะเอ่ยตรงๆ หรือแฝงมาในรูปแบบของความเฉยชาการสบประมาท หรือแม้กระทั่งคำแนะนำที่แฝงความดูแคลน มันฝากรอยร้าวลึกลงในใจ จนเราต้องพยายาม พิสูจน์ตัวเองอย่างไม่รู้จบ เราอาจเคยวิ่งตามคนเหล่านั้น อาจเคยคิดว่าถ้าเราดีพอถ้าเราประสบความสำเร็จมาก พอเขาจะกลับมายอมรับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรากลับพบว่า ยิ่งเราวิ่งตามมากเท่าไหร่เขายิ่งถอยห่างและยิ่งเหยียบย่ำมากขึ้น แต่แล้ววันหนึ่งคุณจะเริ่มเข้าใจ ว่าความนิ่งของคุณทรงพลังยิ่งกว่าคำอธิบายใด และการไม่วิ่งตามคือบทเรียนที่เปลี่ยนคุณจากคนที่เคยถูกประเมินต่ำให้กลายเป็นคนที่พวกเขาเริ่มรู้สึกกลัวในความเงียบ บทความนี้ไม่เพียงพาคุณไปเข้าใจพฤติกรรมของคนที่เคยดูถูกคุณ แต่มันจะชี้ให้เห็นว่า เพียงแค่คุณกลับมายืนมั่นในตัวเอง โดยไม่วิ่งตามใครอีก ความรู้สึกเหนือกว่าที่เขาเคยมีเหนือคุณจะค่อยๆสลายไปเอง เขาจะเริ่มหวั่นไหว สั่นคลอน และสุดท้ายเขาจะเริ่มรู้สึกถึงอำนาจบางอย่างที่คุณมีแม้คุณไม่ได้พูดอะไรเลย บทความนี้จะพาคุณเข้าใจทีละขั้นว่า เพราะอะไร แค่คุณไม่วิ่งตามคนที่เคยดูถูก เขาถึงเริ่มกลัวคุณขึ้นมาทีละน้อยอย่างไม่รู้ตัว 1. คนที่ดูถูกคุณมักมั่นใจว่าคุณไม่มีวันไปได้ไกล ในจิตใต้สำนึกของคนที่ดูถูกมักมีความคิดแอบแฝงว่า คุณจะไม่มีวันดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ และความมั่นใจนั้นไม่ได้เกิดจากการที่เขารู้จักคุณดี แต่เพราะเขารู้สึกเหนือกว่า และต้องการหล่อเลี้ยงอัตตาของตัวเองผ่านการลดค่าคนอื่น เขาอาจเคยพูดแค่ประโยคเดียว แต่ประโยคนั้นกลับฝังในใจคุณนานหลายปี คำว่าเธอไม่เก่งพอ หรือไม่มีใครเอาหรอก ประโยคที่ฟังเหมือนคำเตือนแต่จริงๆ คือการตัดสินอย่างเย็นชา หลายครั้งเราพยายามอย่างหนักเพื่อจะเปลี่ยนมุมมองของเขา เราคิดว่าถ้าเราพิสูจน์ให้เขาเห็นเขาจะเปลี่ยนความคิด แต่ในความจริงคนที่ตั้งใจดูถูกคุณไม่ได้ต้องการเหตุผลหรือหลักฐาน เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือให้คุณยังอยู่ใต้เขา ยิ่งคุณดิ้นรนเพื่อให้เขายอมรับ คุณยิ่งเล่นตามเกมของเขาโดยไม่รู้ตัว เพราะเขาจะรู้สึกมีอำนาจมากขึ้นเมื่อคุณต้องการการอนุมัติจากเขา ในทางกลับกัน เมื่อคุณหยุดพยายามทำให้เขาเห็น และเลือกเงียบก้าวเดินต่อโดยไม่ต้องอธิบาย คุณกำลังปลดตัวเองออกจากบทบาทที่เขาวางให้คุณอยู่ และนั่นแหละคือจุดที่เขาเริ่มรู้สึกสั่นคลอนในความมั่นใจที่เคยมี 2. ยิ่งคุณวิ่งตามเขายิ่งมั่นใจว่าเขาสูงกว่าคุณ การวิ่งตามไม่ได้หมายถึงแค่การติดต่อพูดคุย หรือขอความชัดเจน แต่มันรวมถึงการคอยจับตามอง หรือแม้แต่การพูดถึงเขาในหัวคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่คุณพยายามวัดค่าตัวเองจากสายตาของเขา คุณกำลังยืนยันโดยไม่รู้ตัวว่า เขายังมีอิทธิพลในใจคุณ คนที่เคยดูถูกคุณจะอ่านสิ่งนี้ออกได้ทันที แม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ท่าทีการแสดงออกหรือแม้แต่ความกระวนกระวายที่คุณมี ล้วนเป็นสัญญาณว่าคุณยังให้คุณค่าเขาอยู่ ยิ่งคุณวิ่งตามเขายิ่งรู้สึกเหนือ ยิ่งคุณต้องการคำอธิบายจากเขาเขายิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจ และเขาจะยิ่งใช้ความเฉยชาความเมินเฉย หรือคำพูดเย้ยหยัน เพื่อควบคุมความรู้สึกของคุณให้แกว่งมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อวันหนึ่งคุณหยุด หยุดคิดถึงเขาหยุดพูดถึงเขาหยุดหาคำตอบจากเขา และหันมาโฟกัสที่ชีวิตตัวเอง คุณจะเริ่มสร้างพลังเงียบที่เขาควบคุมไม่ได้อีกต่อไป และตรงนั้นเองที่เขาจะเริ่มรู้สึกเสียอำนาจทีละน้อย 3. การไม่พยายามพิสูจน์ตัวเองคือชัยชนะที่แท้จริง คนเรามักเติบโตมากับความเชื่อว่า เราต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครบางคนเห็น แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ยิ่งคุณพยายามพิสูจน์ คุณยิ่งแสดงให้เห็นว่าคุณยังต้องการคำอนุญาต และนั่นคือจุดอ่อนที่คนใจแคบมองหา คุณอาจเคยคิดว่า หากวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จมากพอ เขาจะหันมายอมรับ แต่ความจริงคือคนที่เคยดูถูกคุณมักไม่ยอมรับแม้คุณจะไปไกลแค่ไหน เพราะการยอมรับคุณคือการยอมรับว่าเขาคิดผิด และนั่นคือสิ่งที่อัตตาของเขาทำไม่ได้ ดังนั้นการไม่พยายามพิสูจน์อะไรให้เขาเห็นอีก คือการประกาศให้โลกรู้ว่า คุณรู้คุณค่าในตัวเองแล้ว ไม่ใช่เพราะเขายอมรับ แต่เพราะคุณไม่จำเป็นต้องให้ใครมายืนยันอีกต่อไป และเมื่อคุณเริ่มมีความสุขในเส้นทางของตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเห็นด้วย คุณจะกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิด คุณกลายเป็นตัวคุณเองโดยไม่ต้องผ่านการอนุมัติจากเขา 4. เมื่อคุณนิ่งเขาจะเริ่มสับสน เพราะเขาอ่านคุณไม่ออกอีกต่อไป ในอดีตเขาอาจมั่นใจว่าเขารู้ว่าคุณคิดอะไร รู้ว่าคุณจะทำอะไรต่อไป และรู้ว่าคุณจะไม่กล้าเดินออกจากวงจรที่เขาสร้างไว้ให้คุณอยู่ เขาอาจรู้ว่าคุณเคยอ่อนไหวแค่ไหน เคยทนมากแค่ไหนเคยยอมรับทุกคำพูดโดยไม่เถียง และเขาใช้ความ predictable ของคุณเป็นเครื่องมือกดทับความมั่นใจของคุณเอง แต่เมื่อคุณเริ่มนิ่ง นิ่งแบบไม่แสดงความรู้สึก นิ่งแบบไม่โต้ตอบไม่อธิบายไม่แสดงความพยายามใดๆ เขาจะเริ่มรู้สึกแปลกขึ้นมาในใจ นิ่งของคุณไม่ใช่ความเฉยชาแต่คือการรับรู้ว่าไม่จำเป็นต้องตอบสนองอีกแล้ว นิ่งของคุณคือพลังที่ไม่มีเสียงแต่เต็มไปด้วยความแข็งแรงภายใน และสิ่งนี้เองที่ทำให้เขาเริ่มอ่านคุณไม่ออก ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่ชินและไม่สามารถควบคุมได้อีก และเมื่อคนที่เคยดูถูกเริ่มไม่เข้าใจว่าคุณจะทำอะไรต่อ เขาจะเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงในความมั่นใจของตัวเอง นั่นแหละคือการสั่นคลอนจากภายในที่ลึกกว่าเสียงใด 4 เมื่อคุณนิ่งเขาจะเริ่มสับสน เพราะเขาอ่านคุณไม่ออกอีกต่อไป ในอดีตเขาอาจมั่นใจว่าเขารู้ว่าคุณคิดอะไร รู้ว่าคุณจะทำอะไรต่อไป และรู้ว่าคุณจะไม่กล้าเดินออกจากวงจรที่เขาสร้างไว้ให้คุณอยู่ เขาอาจรู้ว่าคุณเคยอ่อนไหวแค่ไหน เคยทนมากแค่ไหน เคยยอมรับทุกคำพูดโดยไม่เถียง และเขาใช้ความ predictable ของคุณเป็นเครื่องมือกดทับความมั่นใจของคุณเอง แต่เมื่อคุณเริ่มนิ่ง นิ่งแบบไม่แสดงความรู้สึก นิ่งแบบไม่โต้ตอบไม่อธิบายไม่แสดงความพยายามใดๆ เขาจะเริ่มรู้สึกแปลกขึ้นมาในใจ นิ่งของคุณไม่ใช่ความเฉยชาแต่คือการรับรู้ว่าไม่จำเป็นต้องตอบสนองอีกแล้ว นิ่งของคุณคือพลังที่ไม่มีเสียงแต่เต็มไปด้วยความแข็งแรงภายใน และสิ่งนี้เองที่ทำให้เขาเริ่มอ่านคุณไม่ออก ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่ชินและไม่สามารถควบคุมได้อีก และเมื่อคนที่เคยดูถูกเริ่มไม่เข้าใจว่าคุณจะทำอะไรต่อ เขาจะเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงในความมั่นใจของตัวเอง นั่นแหละคือการสั่นคลอนจากภายในที่ลึกกว่าเสียงใด 5 คนที่เคยหัวเราะเยาะคุณจะเริ่มไม่กล้าพูดถึงคุณอีก ในช่วงที่คุณยังพยายามดิ้นรนยังล้มลุกคลุกคลาน เขาอาจเคยเป็นคนที่พูดถึงคุณด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย อาจเคยเล่าถึงความพยายามของคุณอย่างดูแคลน หรือบอกกับใครๆว่าไม่มีทางหรอก เขาทำไม่ได้หรอก แต่เมื่อคุณเริ่มเงียบ และให้ผลงานหรือชีวิตที่มั่นคงเป็นคนพูดแทน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะเริ่มพูดถึงคุณน้อยลงไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากพูด แต่เพราะลึกๆเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอาจเป็นฝ่ายที่ตัดสินผิด เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าคำพูดที่เคยใช้ดูถูกคุณ จะย้อนกลับมาสะท้อนตัวเขาเองในวันหนึ่ง และที่สำคัญกว่านั้น เขาจะเริ่มกลัวว่าหากพูดถึงคุณอีกคนอื่นจะเริ่มเห็นความต่าง เห็นว่าคุณเดินหน้ามาไกลกว่าที่เขาเคยคิด และเห็นว่าความเงียบของคุณคือสิ่งที่เขาไม่สามารถลบล้างได้ด้วยคำพูดอีกต่อไป การที่เขาเงียบเมื่อพูดถึงคุณ คือสัญญาณว่าเขาเริ่มกลัวผลของคำพูดตัวเอง และเริ่มรู้สึกว่าคุณอาจไม่ใช่ คนที่เขาดูถูกอีกต่อไปแล้ว 6. ยิ่งคุณอยู่เฉยๆแต่พัฒนาเงียบๆ เขาจะเริ่มระแวงคุณในใจ การพัฒนาเงียบๆมีพลังมากกว่าการตะโกนเสียงดัง เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงที่คนอื่นคาดเดาไม่ได้ และในโลกของคนที่ต้องการควบคุมคนอื่น สิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือสิ่งที่พวกเขากลัวที่สุด เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนจากคนที่อ่อนไหวเป็นคนที่นิ่ง จากคนที่คอยขอคำตอบเป็นคนที่ไม่ต้องการอะไรอีก เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม และนั่นคือจุดที่เขาเริ่มระแวง เขาอาจไม่พูดแต่จะเริ่มแอบมองชีวิตคุณ เริ่มหาข้อมูลว่าคุณไปถึงไหนแล้ว เริ่มอยากรู้ว่าคุณกำลังทำอะไร แม้เขาเคยทำเหมือนไม่สนใจ เพราะในใจเขารู้ดีว่า คนที่เดินจากเขาไปอย่างเงียบๆโดยไม่ขออะไร คือคนที่เติบโตเกินอำนาจของเขาแล้ว และนั่นคือสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้อีกต่อไป 7. การหยุดวิ่งตามเป็นการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต หลายครั้งที่เรามองการพัฒนาตัวเองจากภายนอก เราคิดว่ามันคือการเพิ่มทักษะใหม่ๆ หรือการประสบความสำเร็จที่จับต้องได้ แต่ในความเป็นจริงการหยุดวิ่งตามเป็นการพัฒนาในระดับจิตใจที่ลึกซึ้ง มันคือการยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเรา โดยไม่ต้องการการยอมรับจากใครอีกแล้ว การวิ่งตามคนที่เคยดูถูกคุณ หรือการพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความไม่มั่นคงภายใน มันแสดงให้เห็นว่าเราเชื่อว่าเราต้องได้รับการอนุมัติจากภายนอกเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า แต่เมื่อคุณหยุดวิ่งตามคุณกำลังพัฒนาในทางที่ลึกซึ้ง คุณยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็นโดยไม่ต้องขออนุญาตจากใคร สิ่งที่คนที่เคยดูถูกคุณไม่เข้าใจคือ การหยุดวิ่งตามและการพัฒนาเงียบๆจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมได้ คุณจะเริ่มรู้สึกมั่นคงในตัวเองมากขึ้น จนในที่สุดเขาจะต้องยอมรับในตัวคุณ แม้เขาจะไม่อยากยอมรับก็ตาม 8. ความสงบของคุณคือความกลัวที่เขาไม่เคยคาดคิด ความสงบในใจของคุณไม่ใช่ความเฉยชา แต่มันคือการรู้สึกพอใจในสิ่งที่เป็นและไม่ต้องการสิ่งใด นอกจากการเติบโตภายใน คนที่เคยดูถูกคุณจะมองไม่เห็นว่าความสงบของคุณนั้นเต็มไปด้วยพลัง ในขณะที่เขายังคงวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่น คุณกลับมองทุกสิ่งด้วยความสงบและเข้าใจในตัวเอง การที่คุณไม่ได้วิ่งตามหรือไม่ได้พยายามพิสูจน์อะไรให้เขาเห็น มันทำให้เขาสับสนและเริ่มระแวง เขาจะเริ่มถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจความเห็นของฉันอีกแล้ว ทำไมเขาถึงไม่พยายามทำให้ฉันยอมรับ นั่นคือความกลัวที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ความสงบของคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาควบคุมคุณไม่ได้ และสิ่งนี้คือสิ่งที่เขากลัวที่สุด 9. ความเงียบของคุณคือการสร้างอำนาจที่แท้จริง ความเงียบไม่ใช่การหลบหนี แต่มันคือการแสดงออกที่ทรงพลังที่สุด เมื่อคุณเลือกที่จะเงียบและไม่วิ่งตามคนที่เคยดูถูก คุณกำลังแสดงให้เห็นว่า คุณไม่จำเป็นต้องขอคำตอบจากใคร คุณไม่ต้องการให้ใครมายืนยันคุณค่าในตัวคุณอีกแล้ว ในทางจิตวิทยาความเงียบมีพลังมหาศาล มันเป็นสัญญาณของการควบคุมอารมณ์และความคิด คนที่เคยดูถูกคุณจะเริ่มรู้สึกว่า คนนี้ไม่เหมือนเดิมเขาไม่ได้ตอบสนองเหมือนที่ผ่านมา เขาจะรู้สึกไม่แน่ใจในตัวเอง เพราะไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรต่อไป และสิ่งนี้จะค่อยๆบั่นทอนความมั่นใจที่เขามีในตัวเอง นั่นแหละคือการสร้างอำนาจที่แท้จริง โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย 10. การไม่วิ่งตามคือการประกาศอย่างเงียบๆว่า คุณรู้คุณค่าในตัวเองแล้ว ในช่วงที่คุณยังวิ่งตามเขา ยังพยายามทำให้เขาเห็นว่า คุณไม่เหมือนที่เขาคิด คุณอาจเคยคิดว่าถ้าคุณพิสูจน์ได้เขาจะยอมรับคุณ แต่เมื่อคุณหยุดวิ่งตามเขาจะเริ่มรู้ว่า คุณรู้ดีว่าคุณค่าของตัวเองไม่จำเป็นต้องมาจากการยอมรับของเขา และสิ่งนี้จะทำให้เขารู้สึกถึงการสูญเสียอำนาจในตัวเขาเอง การที่คุณไม่วิ่งตามไม่ใช่แค่การยอมแพ้ แต่มันคือการเข้าใจว่า คุณมีค่าไม่ว่าจะมีใครเห็นด้วยหรือไม่ คุณเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องขออนุญาตจากใคร และนี่คือจุดเริ่มต้นที่คนที่เคยดูถูกคุณจะเริ่มกลัว กลัวว่าคุณจะไม่ยอมให้เขามีอำนาจในชีวิตคุณอีกต่อไป เมื่อคุณไม่วิ่งตามคนที่เคยดูถูก คุณจะพบว่าคุณไม่เพียงแค่ปลดล็อกความสามารถในตัวเอง แต่คุณยังเริ่มได้สัมผัสกับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดใด ๆ ที่เคยพูดถึงคุณ และในที่สุดเขาจะเริ่มกลัวคุณจากความเงียบที่เต็มไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของคุณ พลังที่แท้จริงเริ่มต้นจากการหยุดวิ่งตาม ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบและการตั้งคำถามถึงความสามารถของเรา บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าเราไม่พอใจในสิ่งที่เป็นและต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อคนบางคนพยายามลดทอนคุณค่าและความสามารถของเรา แต่ในที่สุดเมื่อเราหยุดวิ่งตามคนเหล่านั้น และหยุดพยายามพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เราได้ปลดปล่อยตัวเองจากการควบคุมที่ไม่มีที่สิ้นสุด การหยุดวิ่งตามไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่มันคือการค้นพบความสงบภายใน และการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องขอคำอนุมัติจากใครเพื่อที่จะเป็นตัวของตัวเอง